หาว่ากูเนี่ยเข้าข้าง คุณกันจอมพลัง หาว่ากูเข้าข้าง คนนั้นคนนี้ไม่ให้ตรวจสอบ กูพูดเหรอ มึงตรวจสอบไม่ผิดเลย กูยินดีให้ตรวจสอบ และกูขอให้ตรวจสอบ คุณกันจอมพลังควรโดนตรวจสอบ และต้องตรวจสอบความตรงไปตรงมา มูลนิธิที่มีความรู้สึกว่ามันต้องตรวจสอบ เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเลย กูคือคนคนหนึ่งที่เคยโดนแบบนี้ กูเข้าใจดี กูไม่ผิดอะไรเลย ครั้งหนึ่งมีเพจดังเพจหนึ่งชั่วมาก ใส่ร้ายป้ายสีกูว่า กูหมดคดีล้มละลายได้ ด้วยการไปเอาเงินบริจาคมาจ่ายคดีล้มละลาย แล้วคนก็เชื่อ ว่ากูเอาเงินบริจาคมาจ่ายปิดคดีล้มละลายจริง ๆ แต่สุดท้ายกูไม่ได้เอาเงินบริจาคมาปิดคดีล้มละลาย ใครรับผิดชอบคำถามคือเขาผิดหรือยัง ถ้าผิดแล้ว กูจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยด่า แต่ถ้าเขาไม่ผิด กูจะเอาอะไรไปด่าเขา มึงล่ะเอาอะไรไปด่าเขา แล้วรายได้เขามีปัญหาหรือยัง มันมีที่มาที่ไปที่ผิดหรือยัง ถ้าผิดมีใครฟ้องหรือยัง ศาลตัดสินหรือยัง ว่าผิด มาเถียงกับกูว่ามึงเอาหลักฐานอะไรไปตัดสินว่าคนผิดคนถูก มึงรู้ได้ว่าเขาชั่ว มึงรู้ได้ว่าเขาผิด เขาทำหน้าที่ของเขาในฐานะนักการเมืองต้องตรวจสอบ นี่หน้าที่เขาทำหน้าที่ได้อย่างไม่บกพร่อง แต่กูก็ให้กำลังใจคุณกันจอมพลัง ว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้ผ่านจากการตรวจสอบนี้ให้ได้ กูให้กำลังใจทั้งคู่ เพราะกูไม่เอียงเข้าข้างใคร ถ้ามึงจะโง่ เชื่อการตัดคลิปโดยไม่ฟังทั้งหมด แล้วบอกว่ากูไปเกี่ยวข้องกับการเมือง ไปบอกว่าไม่ให้ตรวจสอบการรับบริจาค มึงก็ควาย บนหัวกระบาลมึงไม่ได้มีเขาแค่สองอัน แต่กูว่ามีเป็น10โดนตกไม่รู้ตัว หาว่ากูเนี่ยเข้าข้าง คุณกันจอมพลัง หาว่ากูเข้าข้าง คนนั้นคนนี้ไม่ให้ตรวจสอบ กูพูดเหรอ ไหนๆก็ไหนๆก็พูดหน่อย ใครที่บอกกูว่ากูพูดเรื่องการเมือง แล้วบอกว่ากูเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่ง แล้วบอกว่ากูไม่ให้ตรวจสอบ มึงควาย ฟังปากกูนะจ๊ะ มึงมันควาย กูอยากจะมอบโล่เกียรติคุณให้มึง โล่ชนิดนั้นเรียกว่าแอก โล่นะโล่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 เกียรติคุณเรียกว่าแอกแอกอะแอก แอกที่เอาไว้วางบนหลังควาย เรียกว่าแอกแบกบนหลัง กูมอบโล่เกียรติคุณตัวนี้ให้มึง มึงจะได้เอาไปแบกไว้บนหลังมึงอย่างเต็มที่ เข้าใจไหมจ๊ะ กูไม่เคยพูดสักคำว่าไม่ควรตรวจสอบ ต้องตรวจสอบเป็นเรื่องดี กูไม่เคยพูดเลยตรวจสอบแล้วคลีนแล้วสะอาดควรแก่การตรวจสอบแต่อย่าไปขวางเขาทำดีกูพูดชัดมากพูดชัดมาก กูไม่เคยบอกใครอย่าตรวจสอบตรวจสอบเลย แล้วความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ มึงผิดรับผิดมึงถูกรับชอบ กูพูดชัดมาก แต่ยังเอากูไปด่าสาเสียเทเสีย ว่ากูบอกว่าไม่ให้ตรวจสอบไปเอามาจากไหน แต่กูพูดว่าอย่าขวางการทำดีของใคร มึงอยากตรวจสอบตรวจสอบเลย มึงเอาหลักฐานมาตรวจสอบแต่ไม่ใช่เอาคำใส่ร้ายมาตรวจสอบ แต่ที่มึงทำกันอยู่ในปัจจุบัน มึงเอาคำใส่ร้ายมาตรวจสอบ เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนั้น เป็นหรือยัง ยัง มึงมีหลักฐานหรือยัง ยังศาลตัดสินหรือยัง ยัง มึงไม่มีหาอะไรเลย มึงดีแต่สันนิษฐานว่า น่าจะเป็น มึง ในทางกฎหมาย ถ้าศาลยังไม่ตัดสินเรียกว่าผู้บริสุทธิ์ แต่ถ้าศาลตัดสินแล้วนั่นเรียกว่าผู้กระทำผิด ศาลตัดสินหรือยัง มีคดีความหรือยัง ฟ้องร้องหรือยัง ยัง ไม่มีอะไรเลย นี่แหละเรียกว่าขวางคนทำดี มึงตรวจสอบไม่ผิดเลยกูยินดีให้ตรวจสอบและกูขอให้ตรวจสอบ คุณกันจอมพลังควรโดนตรวจสอบ และต้องตรวจสอบความตรงไปตรงมามูลนิธิที่มีความรู้สึกว่ามันต้องตรวจสอบเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเลย ไปตรวจสอบเลย กูไม่เคยห้ามใครตรวจสอบเลยต้องตรวจสอบได้ และกูย้ำเสมอความจริง จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ความชั่วใช่ความจริงไหม ใช่ความดีใช่ความจริงไหมใช่ทั้งสองอย่างจะโดนตรวจสอบและมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ทั้งคู่ถ้าชั่วจริงความชั่วจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ต้องติดคุก ต้องรับผลจากการกระทำ แต่ถ้าทำดีจะได้รับผลของความดี มันก็จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ก็นี่ไง แล้วจะมาพูดว่ากูไม่ให้ตรวจสอบได้ยังไงในเมื่อกูพูดทุกอย่างชัดตรงไปตรงมา มึงกลับมาบอกว่ากูไม่มีเหตุผล เมื่อก่อนเคยนับถือเมื่อก่อนเคยเชื่อเห็นว่ามีเหตุผลทุกอย่างกูยังมีเหตุผลทุกอย่างเหมือนเดิมแต่มึงต่างหากไม่มีเหตุผล จริงๆคือไม่ควรพูดว่าอย่าขวางความดีทำไมกูถึงพูดไม่ได้ ใครขวางคนทำดีเป็นอาสัตบุรุษ เป็นคนชั่วเป็นคนเลว กูพูดผิดตรงไหน คนกำลังทำดีอยู่ มึงบอกอย่าทำพระพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลใดห้ามผู้อื่นทำดี บุคคลใดห้ามผู้อื่นให้ทาน บุคคลใดห้ามผู้อื่นช่วยเหลือ แบ่งปัน เรียกว่าไม่ใช่มิตร ไม่ควรคบ กูพูดผิดตรงไหน กูชื่นชมการกระทำดี กูไม่ได้ชื่นชมบุคคล ถ้าบุคคลทำชั่ว ควรแก่การตำหนิด่าทอต่อว่าตามธรรม แต่บุคคลกระทำดี ควรแก่การเยินยอยกย่องสรรเสริญ ในเวลาใดเขาทำชั่วต้องตำหนิ ทำดีต้องสรรเสริญ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญต่อบุคคลที่มีวาจาทั้งสองประการ คือติด้วย ชมด้วย เรียกว่าสัตบุรุษ ก็ถ้าเขาผิด กูก็จะติเขา แต่ถ้าเขาไม่ผิด แล้วกูจะติอะไรเขาคำถามคือเขาผิดหรือยังล่ะ อ้าวเขาก็ยังไม่ผิด แล้วมึงจะให้กูด่าอะไรเขา มึงเอาความผิดมาสิ มันชัดเจนหรือยัง กูคือคนคนหนึ่งที่เคยโดนแบบนี้ กูเข้าใจดี กูไม่ผิดอะไรเลย ครั้งหนึ่งมีเพจดังเพจหนึ่ง ชั่วมาก ใส่ร้ายป้ายสีกูว่า กูหมดคดีล้มละลายได้ ด้วยการไปเอาเงินบริจาค มาจ่ายคดีล้มละลาย แล้วคนก็เชื่อ ว่ากูเอาเงินบริจาคมาจ่ายปิดคดีล้มละลายจริง ๆ แต่สุดท้ายกูไม่ได้เอาเงินบริจาคมาปิดคดีล้มละลาย ใครรับผิดชอบ กูไม่เห็นมีใครออกมารับผิดชอบกูเลย แต่ทุกวันนี้มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ กรมบังคับคดีตรวจสอบรายได้กูที่มาที่ไปชัดเจนไหมสรรพากรตรวจสอบรายได้กูที่มาที่ไปถูกต้องไหมปรากฏถูกต้องทั้งหมดคำใส่ร้ายป้ายสีที่คนแต่ละคนพยายามตรวจสอบกูกูรอดคำถามในวันนั้นใครรับผิดชอบ กูเห็นหายหัวเกลี้ยงเลย และอีกคนที่เกลียดกูนั่นไงกูว่าแล้วมึงเอาเงินบริจาคมาจริงๆด้วยมึงมันขโมยเงินบริจาคมาปลดหนี้มึงใช้ชีวิตสุขสบายด้วยเงินบริจาคอ๋อพ่อแม่มึงรวยมึงมีความสุขทุกวันนี้ก็เพราะเงินบริจาคกูโดนมาก่อนแต่สุดท้ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเงินได้กูจบกูไม่ผิดอะไรเลยแต่สังคมตีตาหน้ากูไปแล้วว่ากูชั่วกูเอาเงินบริจาคมาใช้คำถามใครรับผิดชอบใครเพราะเพียงแค่กูเคยเป็นบุคคลล้มละลายก็เลยคิดว่ากูต้องโกงเพราะกูเป็นหนี้ก็เลยคิดว่ากูต้องโกงเพราะคิดว่ากูเคยล้มเหลวในการใช้ชีวิตก็เลยคิดว่ากูต้องโกงทำไมถึงคิดได้ชั่ว เลวทรามได้มากขนาดนั้น ทำไมกูไม่เข้าใจ ในเมื่อกูทำดีของกู กูรู้ตัวกูเองดีว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ แล้วกูตรวจสอบได้แล้วกูชี้แจงทุกอย่างกูบริสุทธิ์ทุกอย่าง แต่กูถามวันที่ประกาศกูสงสัยกู ใส่ร้ายป้ายสีกูดูถูกเหยียดหยามกูคำถามใครรับผิดชอบ กับชื่อเสียงที่กูสูญเสียไปใครรับผิดชอบ แค่นั้นเลย คำถามคือเขาผิดหรือยังถ้าผิดแล้วกูจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยด่าแต่ถ้าเขาไม่ผิดกูจะเอาอะไรไปด่าเขา มึงล่ะเอาอะไรไปด่าเขา เขาให้สำแดงรายได้ แล้วสำแดงหรือยัง แล้วรายได้เขามีปัญหาหรือยัง มันมีที่มาที่ไปที่ผิดหรือยัง ถ้าผิดมีใครฟ้องหรือยัง ศาลตัดสินหรือยังว่าผิด เขาไม่เอาอะไรมาดีแคร์แล้ว ถ้าเขาไม่สำแดงเท่ากับเขาชั่วเหรอ แล้วเวลาที่มึงหลบซ่อนภาษีล่ะแปลว่ามึงก็ชั่วใช่ไหม เพราะมึงก็ไม่สำแดงรายได้ของมึงทุกบาททุกสตางค์เหมือนกัน คำถามคือมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวเขาจะเข้าไปจัดการเองมึงคือใคร มึงเป็นหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องตอบกูหน่อย มึงคือหน่วยงานไหนเหรอมึงถึงจะไปตรวจสอบรายได้เขา ขอหน่วยงานที่มาที่ไปมึงหน่อยมึงเป็นใคร ประชาชนอะไรมีสิทธิ์ตรวจสอบเหรออ่ะประชาชนมีสิทธิ์ไปขอดูบัญชีธนาคารใครก็ได้เหรอ เฮ้ยมึงมาสำแดงรายได้กูหน่อยใช่เหรอ ประชาชนทำได้คืออะไรไปร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ นั่นคือหน้าที่ประชาชน ถ้ามึงเดินเข้าไปขอดูหน่อยอันนี้เรียกว่าล้ำเส้น มึงล้ำเส้น เพราะมึงไม่มีอำนาจ คนบริจาคมีสิทธิ์ตรวจสอบก็ใช่ไง กูไม่ได้ว่านี่ว่าคนบริจาคไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบ แต่คำถามไงกูถามมึงนี่ไงมึงมีสิทธิ์อะไรล่ะมึงตรวจสอบได้แต่มึงต้องตรวจสอบผ่านหน่วยงานเพราะเขาเป็นนิติบุคคล ประชาชนมีสิทธิ์ทำยังไงไปร้องเรียน ทำไมมึงไม่ไปร้องเรียนล่ะ มึงไปร้องเรียนสิ ถ้าเขาผิดจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปตรวจสอบ เมื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ เขาจะทำอะไรเขาก็จะจับกุม มึงไม่มีสิทธิ์กูขอดู เดี๋ยวกูตรวจสอบเองมึงไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ มึงไม่มีอำนาจหน้าที่ตรงนี้ ไม่มี จู่ๆมึงเดินเข้ามาบ้านกูเฮ้ยอีคนตื่นธรรม อีหานี่รวยผิดปกติมึงรวยผิดปกติแล้วเนี่ย กูขอดูหน่อยรถมึงมายังไง เนี่ยล่าสุดไม่ใช่กูไม่โดนนะกูซื้อรถเนี่ยกูโดนแล้วนะ กูโดนว่ากูเนี่ยซื้อรถจากเงินบริจาคของคนอื่น กูยังโดนเลย กูโดนหาเนี่ยว่า รถที่กูซื้อป้ายแดงคันนี้ได้มาจากการที่ไปเอาเงินบริจาคคนอื่นมาซื้อ เนี่ยกูโดน คำถามคือจริงไหม ใครรู้ กูรู้ พวกมึงรู้ไหม ไม่รู้ ไม่รู้แล้วมึงรู้ได้ยังไงว่ากูทำจริงหรือไม่จริง อันนี้กูไม่ได้พูดเกี่ยวกับการเมืองนะ กูพูดหลักเหตุผลและหลักความจริง คำถามคือรถเนี่ย กูได้มาจากเงินที่กูหาเองหรือได้มาจากกูโกงเงินบริจาค มึงตอบได้ไหมอ่ะตอบให้กูฟังหน่อยกูได้มาจากไหน อ้าวก็คนที่มาใส่ร้ายป้ายสีกูว่ากูได้มาจากเงินบริจาค มันก็เชื่อเพราะมันเกลียดกูมันก็เชื่อว่าเป็นเงินบริจาค มันก็เริ่มอะไรด่ากูใส่ร้ายกูเกลียดกูมึงมันชั่วทีนี้ใครสนับสนุนกูใครมาถ่ายรูปกับกูมึงนี่มันชั่วสนับสนุนคนชั่วสนับสนุนคนรับเงินบริจาคโกงเงินบริจาค แต่คำถามกูทำไหม ไม่ มึงรู้ไหมไม่ อ้าว แต่มึงด่ากูไหมด่ามึงเกลียดกูไหมเกลียด กูไม่ได้พูดว่าใครผิดใครถูก กูไม่ได้พูด เพราะกูตัดสินไม่ได้กูไม่ใช่ศาล แต่พวกมึงอะ ทำตัวเป็นศาล ตัดสินชาวบ้านว่าผิด ทั้งที่มึงก็ไม่มีหลักฐาน มึงฟังแต่ข่าวแต่มึงไม่เห็นหลักฐานด้วยซ้ำคนที่ไม่มีเหตุผล ไม่ใช่กู มึงคือคนที่ไม่มีเหตุผล กูมีเหตุผลเต็มร้อยใครก็แย้งเหตุผลกูไม่ได้เถียงกับกูได้นะ แต่กูเถียงเฉพาะเรื่องหลักธรรมไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ มาเถียงกับกูว่ามึงเอาหลักฐานอะไรไปตัดสินว่าคนผิดคนถูก มึงรู้ได้ว่าเขาชั่วมึงรู้ได้ว่าเขาผิด แค่นั้นเลยมึงเอาผิดเขาไม่ได้สิ ถ้ามึงเอาผิดเขาไม่ได้มึงอย่าไปกล่าวหาเขาว่าผิด มันทุเรศ ในเมื่อเขาไม่ผิดแต่มึงจะบังคับให้เขาผิดให้ได้ มึงถ้ามีคนทำกับมึงแบบนี้ มึงจะรู้สึกยังไง กูถามแค่นี้เลยแต่สมควรตรวจสอบไหมสมควรตรวจสอบอย่างยิ่ง เพราะอะไรเรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วควรแก่การตรวจสอบต้องตรวจสอบให้ละเอียดทุกหน้า จำไว้นะนิติบุคคล ไม่ต้องรอให้เขามาแสดงหรือชี้แจง ขอหมายไปตรวจสอบได้เลยทำได้ฟังกูนะทำได้ ถ้าเขาเห็นมูลมันมีความผิดมึงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาจะเริ่มแจ้งความดำเนินคดีกันเองใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มึงไม่ต้องกลัว แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่มีอะไรผิดเลยมึงใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินคนเพียงเพราะมึงฟังเขาว่ามาเพียงเพราะมึงเกลียดคนคนเดียว ใจเย็นๆรอฟัง เพราะมึงกับกูข้อมูลเดียวกันมึงก็ไม่ได้รู้ลึกกับกูกูก็ไม่ได้รู้ลึกกว่ามึง มึงก็ฟังจากข่าวกูก็ฟังจากข่าว มึงก็ฟังจากชาวบ้านกูก็ฟังจากชาวบ้าน ข้อมูลมึงกับกูข้อมูลเดียวกัน แต่เพราะมึงเกลียดเขา มึงเลยไม่โอเค ใครพูดถึงเขาในทางที่ดีมึงก็เกลียดเขาไปด้วย มึงนั่นแหละไม่มีเหตุผล ไม่ใช่กูไม่มีเหตุผลมึงไม่มีเหตุผล ถ้ามึงมีเหตุผลจริง ข่าวต้องมีหลักฐานชัดเจนตำรวจต้องรวบตัว เอาไปติดคุกติดตารางดำเนินคดีนั่นแหละมึงด่าเลยเอาให้กระจุย มึงเตรียมตัวเลยเอาให้เละ มึงต้องรอดูไปก่อนอย่าออกตัวแรง กูไม่ได้ปกป้องคุณกัน วันนั้นกูไปไลฟ์สดกับคุณกันกูยังพูดเลยว่าถ้าคุณกันผิดอาจารย์ก็ต้องว่าคุณกัน เพราะความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ถ้าคุณกันทำดีจริงคุณกันจะยืนอยู่ด้วยความดีต่อไปแต่ถ้าชั่วย่อมล่มจม กูไม่เข้าข้างใคร กูมีเหตุผลพอ และกูยืนพื้นบนความจริง ใครจะทัวร์ลงกูเชิญลงเลยกูไม่เคยแคร์ เพราะคนอย่างพวกมึงกูไม่เคยให้ค่าเลยไม่เคยให้ราคาเลยเพราะอะไรเพราะกูไม่ให้ค่าไม่ให้ราคา กับคนที่ตัดสินคนบนพื้นฐานของความเกลียดชังของตนเองไม่ใช่บนพื้นฐานของเหตุผลและหลักฐานกูจะด่าใครสักคนหนึ่งต้องมีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานกูไม่ด่า ต้องชัดเจนตรงไปตรงมากูถึงด่า อดีตหลวงพ่ออลงกต ตอนเขายังไม่ออกหมายจับกูไม่ด่า กูให้รอดูไปก่อนเพราะกูไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง พอออกหมายจับแสดงว่ามีมูลกูก็เริ่มด่า หมอบีตอนนั้นกูก็ไม่ด่ากูพูดเป็นกลางแต่เมื่อเห็นความผิดประจักษ์ออกมากูก็ด่า ผิดหรือยังล่ะ กูเห็นเนี่ยด่าหลวงพ่อพระอาจารย์คึกฤทธิ์กันเนี่ย ผิดหรือยังกูเห็นมีคนมาปั่นว่าพระกำลังจะหนีพอออกหมายจับ ผ่านมาเป็นเดือนแล้วกูยังเห็นท่านนั่งอยู่ที่วัดอยู่เลยเนี่ย หนีกี่โมง มึงเห็นกี่เคสแล้ว ชอน บูรณะหิรัญ เคยเดินตรวจสอบ เละเทะไปหมด จนชีวิตกลับมาตั้งหลักตั้งฐานไม่ได้สุดท้ายศาลตัดสินว่าไม่ผิดกูถามว่าชื่อเสียงที่เขาเสียไปใครรับผิดชอบ ชี้แจงไม่ได้สักอย่างก็เอาเขาติดคุกสิ เอาเขาติดคุก ไปลากคอเข้าตาราง ถ้าเขาชี้แจงไม่ได้อย่างมึงว่า เอาเขาเข้าคุกเพราะถ้าเขาชี้แจงไม่ได้แปลว่าเขาทำชั่วกูขอให้มึงดำเนินคดีกับเขาอย่างเต็มที่รวบรวมกำลังคนสรรพกำลังทุกอย่าง ไปหาหลักฐานเอาเขาเข้าคุกให้ได้กูเป็นกำลังใจให้ขาดเหลืออะไรบอกกูเดี๋ยวกูช่วย กูช่วยจริง เพราะการเปิดเผยให้สังคมมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมสมควรแก่การทำ คำถามคือเขาจำเป็นต้องเปิดหลักฐานให้มึงดู หรือเขาต้องเปิดหลักฐานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูกูถามคำถามเดียวว่าเขาต้องเปิดให้ใครดู เอาต่อกูก่อน กูเชียร์คุณไอซ์รัชนกนะอันนี้กูไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะ คุณไอซ์รัชนก กูชื่นชมเขาเขาทำหน้าที่ของเขาในฐานะนักการเมืองต้องตรวจสอบ นี่หน้าที่เขาทำหน้าที่ได้อย่างไม่บกพร่องแต่กูก็ให้กำลังใจคุณกันจอมพลังว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้ผ่านจากการตรวจสอบนี้ให้ได้ กูให้กำลังใจทั้งคู่ เพราะกูไม่เอียงเข้าข้างใคร คุณไอซ์รัชนกทำหน้าที่ของตนเอง หน้าที่ในการตรวจสอบกูไม่รู้เป็นหน่วยงานหรือจะหน่วยงานไหนอาจจะไม่ใช่คุณไอซ์รัชนกก็ได้หน่วยงานไหนก็ได้ที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบตรวจสอบเลยขอให้ตรวจสอบอย่างเต็มที่ตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมา ตรวจสอบอย่างเป็นกลางตรวจสอบอย่างเป็นธรรมตรวจสอบเลย คุณกันเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อม ถ้าคุณกัน ชี้แจงดีแคลร์ตัวเองไม่ได้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณกันก็เป้วก็ต้องรับผลของการกระทำความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์กูพูดหลายรอบแล้วกูไม่มีฝ่าย กูให้กำลังใจกับทุกคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีแต่ใครจะชี้แจงแบบไหนมันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่สุดท้ายแล้วถ้าเขาชี้แจงไม่ชัดดีแคลร์ไม่ดีสุดท้ายเขาต้องได้รับโทษ มึงก็ต้องรอ รอให้เขารับโทษรอให้เรื่องมันแดงออกมา รอให้หลักฐานเอกสารมันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วมันชนกันไม่ตรงแล้วเขาก็จับกุม มึงต้องรอ คนทำหน้าที่ตรวจสอบทำหน้าที่ให้ตรงไปตรงมาคนโดนตรวจสอบรีบชี้แจงให้ตรงไปตรงมา กระทบไปตรงกันรอด จบแต่มึงอะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปยุ่งอยู่เฉยๆ รอดู มึงจะไปด่าเขาทำไมในเมื่อความผิดยังไม่ปรากฏ เขายังไม่ผิดนะมึงแต่มึงไปบอกเขาแล้วว่าเขาผิด มึงไปเป็นศาลเตี้ยตัดสินเขาแล้วว่าผิด ก็ในเมื่อเขายังไม่ผิดมันจะผิดยังไงอะ แต่ถ้าเขาผิด ว่ากันไปตามผิดเลย โหลเรามายุ่งทำไมแล้วมึงมาถามกูทำไมล่ะมึงก็อย่ามาถามกูสิ มึงน่ะมาสารแหน่กูทำไม มึงไม่อยากให้กูยุ่งแต่มาถามกูไม่เลิก มาด่ากูไม่จบไม่สิ้น คนที่สารแหน่กับกูคือมึง กูนั่งไลฟ์สดของกูดีๆมึงกลับมาด่ากู แปลก